นะคะเขากำลังจะไปถ่ายแบบอีกเซตที่ชายอีกชุดหนึ่งที่ชายหาดแล้วค่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ แต่พรุ่งนี้จะรีบกลับไปรับแต่เช้านะคะ
ไหนมายังไงเด็กก็พูดนะ ครับบูมครับ เหรออะไรบูมครับ
นี่ค่ะ เอามาเตรียมตัวถ่ายจริงนะจ๊ะ
อาจารย์ครับมานี่ก่อนนะ
ไม่ได้คิดอะไรลึกอย่างที่คนบางคน
เอาเถอะนะ ใครใครก็เห็นเลย คุณสนิทสนมกับคุณชนะ
โอเคมา 5 4 3 2
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะแม่ แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีสุต้องกลับไปดูแลเจ้าตัวแสบนะคะฝากคุณเกณฑ์ไว้
ก็คุณชนะรวยเป็นพันล้านแถมยังมีทุกอย่างเหมือนสามีเก่าของคุณทรัพย์ยังหนุ่มกว่า แล้วไหนคราวนี้ ใจเย็นนะ ฉลาดขึ้นนะ ที่รู้ว่าคนระดับนั้นเขาจะแสดงออกว่าเขาสนใจคุณ แต่เขาก็คงไม่จริงจังกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วหรอกนะ
ฉันว่าคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วค่ะ ที่ฉันไม่ถ่ายแบบให้คุณเกณฑ์เพราะไม่อยากให้งานคุณเสีย ไม่ได้คิดอะไรลึกอย่างที่คนบางคนกำลังคิด ขอบคุณนะคะ
เอาเถอะนะ เขาก็เห็นแล้วนะ ว่าคุณสนิทสนมกับคุณชนะขนาดนั้น ถ้าผมจะคิดบ้างก็เหมือนแปลก
อย่านะอย่านะครับ ถ้าคุณเกียรติ
Yes ขอบคุณมากเลยนะคะคุณสุเกณฑ์รับรองเลยนะคะว่าคุณสุจะไม่เหนื่อยหรือว่ามันจะแล้วมันจะไม่ยาก
จะไม่รู้สึกว่ามันยากเลย
ไม่รู้สึกว่ามันยากจนเกินไป คุณสุ อยู่นี่เองอะ เก่งมากเลยเหรอคะ ทำได้แถ้าคุณเกณฑ์ไม่มองว่าคุณเป็นมืออาชีพนะคะถ้าคุณเกณฑ์ไม่มองว่าหนูไม่ใช่มืออาชีพ Yes ขอบคุณมากเลยนะคะคุณสุเกดรับรองเลยนะคะว่ามันจะไม่เหนื่อยเกินไปหรือยากเกินไปสำหรับคุณสุค่ะขอบคุณค่ะคุณสุขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้เจอพระนางทั้งสวยแล้วก็หล่อทั้งคู่เลยครับก็คือต้องถามกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมฉันครับ
อย่าลืมฉัน
ครับผม
ขอถาม character ทั้งสองคู่ก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างทั้งสองคนเอาของพี่ติ๊กก่อนครับ
โอ้โหถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยยาวนะครับเพราะว่า character ของผมเนี่ยที่เล่นในเรื่องนี้ชื่อเขมชาติครับเขาเป็นผู้ชายที่มีหลากหลายอารมณ์มาก
ครับ
แบบอารมณ์เหวี่ยงๆครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมีทุกรูปแบบครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะพอเวลาเจอกับสุริยงเนี่ยครับเขาจะมีความแบบ เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวรักรักปนโกรธปนความแค้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับของพี่แอนบ้างครับ
แอนเล่นเป็นสุริยงค่ะ แล้วก็เป็นแฟนกับเขมชาติในเขมชาติในตอนสมัยวัยรุ่นก็แอนชื่อวดีค่ะ แล้วก็รักกันตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เกิดเหตุทำให้แอนจะต้องแบบทิ้งเขามา เขาก็เลยตามมา แค้นใจมากเขาก็เลยตามมาเอาเรื่องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอารมณ์เขาจะแบบไปไปมามาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
character แอนก็จะเป็นผู้หญิง จิตใจเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิ่งเย็นเย็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าได้มาแบบมาโคจรมาเจอกันเป็นยังไงกันบ้างครับทั้งคู่
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเรานะครับ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งมาเจอกันป่านี้
เจอกันในยามยาก
ผมเห็นทองผสมเนี่ยครับ
ครับ
อย่างตอนนี้เนี่ยเขายังดูปิ๊งปังปึงปังขึงขังอยู่เลยครับนี่ครับ
นั่นแหละ
นี่เราอวยนี่อวยกันเอง
คุยกันเองค่ะ
ก็มาเจอเรื่องนี้นี่ถือว่าคือ ใครๆเขาอยากจะเล่นกับทองผสมนะครับก็คือสุดยอดของ
ใช่
นางเอกแนวหน้าของประเทศไทยแล้วครับผมโชคดีครับผมโชคดี
ครับพี่บอกว่าเรื่องนี้ก็มีแบบมีสิริพี่สิริตาด้วยแล้วก็เด็กๆเข้ามาร่วม
ค่ะ โอ้น่ารัก
สนุกกับเราในเรื่องเป็นยังไงบ้างครับพี่เขาเมาแอบเมานิดนึง
สนุกมากเลยครับเป็นสีสันของละครเรื่องนี้อย่างมากๆทั้งเด็กแฝดทั้งน้องอันดาทั้งลิต้าเองมันครบอะครับครบรสครบรสครับ
ครับ ขอถามหน่อยครับว่าถามความคืบหน้าของกองนี้หน่อยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ต้องถามทองผสมในเรื่องพวกนี้ครับถ้าในมุมมองผู้จัดแล้ว
น่าจะสัก 60เนาะ 60%
นี่
ไปไหมไปไหม
เอาเหรอครับ
คุณผู้ชมสามารถคาดว่าจะได้ดูประมาณเดือนไหนเมื่อไหร่ต้นปีหรือว่าสิ้นปีนี้
ก็ตอบยากเนาะก็เขาก็คงให้เร็วที่สุดอะค่ะมันเป็นละครที่น่าจะเสร็จภายในปีนี้แหละแต่ว่าจะได้ on air ปีนี้หรือเปล่าหรือจะไปแบบโอ้โหต้นเปิดต้นปีเลยอันนี้แอนไม่แน่ใจ
ครับ
ครับผมคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเราต้องการทำงานแบบคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพิถีพิถันมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า พอถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการในการตัดต่อซึ่งต้องใช้เวลามากเหมือนกันครับตัดต่อเสร็จลงเสียงอีกโอ้โหใช้เวลาอีกครับ
ครับพี่ติ๊ก
โอ้โหขั้นตอน
ผมว่า
ละเอียดยิ่งกว่าผู้จัดอีก
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้ดูแล้วไม่ผิดหวังครับ
ครับ
ก็สำหรับละครเรื่องนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมฉันครับอาจจะห่างหายกันไปนะครับก็อย่าเพิ่งลืมกันครับก็ละครเรื่องนี้แน่นอนครับป้าแจ๋วครับเข็มชาติครับฝากด้วยครับ
ครับพี่แอนบ้าง
ก็เรื่องนี้ป้าแจ๋วตั้งใจมากนะคะแล้วก็เป็นละครอีกโทนหนึ่งที่แอนเชื่อว่ามันมีทุกรสชาติอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ละครที่แบบสีสันฉูดฉาดอะไรมากแต่สีของเขามันจะกลมกล่อมพอดีดูแล้วไม่มากไปน้อยไปอะค่ะ
ครับ
แอนว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนดูในตอนนี้ว่าเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆอะค่ะลองดูแล้วกันค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ริต้าเอาวันนี้ มาตามมาไกลถึงหัวหินเลยวันนี้เป็น่
ใช
ฉากอะไรเรื่องอะไรครับพี่ริต้าวันนี้
จริงๆก็เป็นฉาก นิต้าขอเขามาถ่ายแบบก็คือขอลูกคุณสุริยงหรือว่าลูกของพี่แอนนะคะลูกแฝดทั้งสองคนขอให้มาเป็นนายแบบให้หน่อยเพราะว่าเหมือนเรากำลังจะเปิดตัวโรงแรมใหม่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้นางแบบก็มา
อ่า ครับ
cancel อีกก็เลยขอพี่แอนเนี่ยแหละมาเป็นนางแบบให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นฉากน่ารักน่ารักนะคะฉากถ่ายแบบแล้วก็มีฉากเล่นกับเด็กๆวันนี้ก็จะเป็นฉากน่ารักน่ารักสดใสค่ะแล้วก็จะมีฉากที่เข็มชาติก็คือพี่ติ๊กแอบหึงพี่แอนด้วยที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนอื่นค่ะ
ครับ ครับถือว่าละครเรื่องนี้เข้มข้นครบทุกรส
เข้มข้นค่ะเข้มข้นครบทุกรสแล้วก็พี่ต้าว่ามันเป็นละครที่มันมีความแบบละเอียดละออนละมุนละไมมันมีชั้นเชิงของมันนะคะเรื่องนี้ character ของริต้าก็คือเล่นเป็นเกณฑ์หลงนะคะเกณฑ์หลงเป็นผู้หญิงแบบเฉลียวฉลาดแบบทำงานเก่งคล่องแคล่วว่องไวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
เออ ครับ
จะทันคน
ครับพี่สิบครับ
ค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นก็แอบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างนี้มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นผู้หญิงสมัยใหม่
ครับ แอบถามนิดนึงว่าคาดหวังกับเรตติ้งขนาดไหนเพราะว่าละครแต่ละเรื่องแบบว่าของป้าแจ๋วเนี่ยก็ถือว่าการันตีด้วยคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังขนาดไหนครับกับเรตติ้ง
คาดหวังขนาดไหนจริงๆแล้วเราก็คาดหวังกับทุกเรื่องที่เราทำนะคะแต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ในทุกเรื่องแล้วก็ในทุกหน้าที่อะค่ะโดยแต่ก็อยากให้คนดูเยอะๆแล้วก็ขอให้คนดูแล้วเขาก็ดูแล้วสนุกสนานมีความสุขแล้วก็ติดละครเรื่องนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย
นะครับอ่ะย้อนกลับไปถามถึงเรื่องว่าตัวละครแต่ละตัวก็โหเข้มข้นมากอย่างพี่ติ๊กพี่แอนอย่างนี้ครับเป็นไงบ้างได้เข้าร่วมฝีมือกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่ได้แอบปลื้มด้วยทั้งพี่ติ๊กและพี่แอนเลยค่ะก็ รู้สึกแบบดีใจมากที่เราได้มาเล่นละครเรื่องนี้ได้มามีส่วนหนึ่งเราก็รู้สึก นี่แหละเราดีใจแล้วมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาคือคนที่เป็นไอดอลเราเลยค่ะโดยเฉพาะพี่แอนทองประสมเราแอบปลื้มเขามากๆเขินพี่แอนหลายรอบมากค่ะ
เออ ก็เลย เวลาเขาสาดกันก็แบบพี่แอลเขินใช่ไหมพี่
แอบเขินพี่แอนเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครับ
คือเราประทับใจเขามากๆเลยค่ะ
ทำให้เราฟินไปด้วยเลยเวลาเข้า
ใช
ฉาก่
ค่ะก็คือละครเรื่องนี้ไม่ค่อยมีแบบใครคือจะไม่มีตัวร้ายอะค่ะคือทุกตัวมีเหตุผลของเขาหมดเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันมีความเป็นมนุษย์ที่แบบไม่ perfect อยู่ในตัวของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ริต้าว่ามันสนุกอะค่ะอยากติดตามอยากให้ติดตามจริงๆค่ะ